ครับเดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องกราฟกันต่อนะครับกราฟที่จะสอนท่านหรือว่าให้ท่านเรียนรู้ตามไปกับผมเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ไม่ยากไม่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็สามารถหาได้ทั่วไป ที่ผ่านมาเนี่ยเราเราเรียนหุ้นขึ้นนะครับหุ้นขึ้นเราจะเล่นกับมันยังไงหุ้นขึ้นเนี่ยจริงๆแล้ว เอ่อมันเล่นง่ายครับก็คือซื้อเสร็จแล้วกำไรก็ขายแต่ว่าไอ้ที่สอนไปเนี่ยก็คือว่าทำยังไงถึงจะขายได้ราคาแพงกว่าเดิมหน่อยนะครับ ทำไงถึงจะซื้อเสร็จแล้ว ไม่อึดอัดนะครับเพราะว่าถ้าเชื่อมั่นว่าเป็นขาขึ้นจริงเดี๋ยวสักพักมันก็ขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นการคุยเรื่องหุ้นลงนะครับ หุ้นลงเนี่ยจริงๆมันมีสองแบบนะครับเป็นการลงชั่วคราวหรือว่าลงแบบระยะยาวเลยนะครับ แพทเทิร์นที่จะ ที่จะสอนไว้เนี่ยก็คือว่า เวลาเกิดสัญญาณขายขึ้นมาเนี่ยหรือว่าเกิดโครงสร้างที่จะอธิบายจากนี้ไปเนี่ย ท่านต้องหยุดเล่นหุ้นตัวนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ จนกว่ามันจะฟื้นกลับมาหรือจะเลิกเล่นไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเข้าดูกราฟรายตัวเลยนะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้สัก สองสาม ตัวอย่างครับโครงสร้างที่ท่านเห็นอยู่บนบนกราฟนี่นะครับคือปตท.สผ.นะครับ เเวลาเกิดข่าวร้ายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับปกติเนี่ยการทุบของพวกนักลงทุนต่างประเทศหรือทุนสถาบันก็ตามนะครับ จะทำประมาณสองช็อตนะครับสองช็อตเนี่ยครับ เห็นไหมฮะทุบหนึ่งที แล้วก็ทุบอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้น จำไว้แค่นี้ครับว่าถ้าสมมุติว่าเกิดข่าวร้ายกับหุ้นที่เป็นหุ้นพื้นฐานเก้าตัวหุ้นชุด A เนี่ยนะครับ เวลาโดนทุบเนี่ยนะครับให้รอซื้อช็อตที่สองนะครับช็อตแรกยังไม่ต้องรีบร้อนซื้อนะครับ ฝากไว้เพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วหน่อยหนึ่งนะครับ คราวนี้ในหุ้นขาลงที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยนะครับมันจะมี สองแบบนะครับ คือลงชั่วคราวนะครับ แล้วก็ ลงลงถาวรไปเลยนะครับผมเอาตัวอย่าง ลงถาวรไปก่อนจะไม่เอ่ยชื่อหุ้นนะครับแต่ว่าจะเอาโครงสร้างกราฟให้ดูนะครับ เนี่ยครับท่านเห็นไหมครับ คือเขาเขาจะดันราคาหุ้นขึ้นไปแรงๆนะครับแล้วก็จะกดทิ้งมาทีเดียว แล้วก็จะไม่เห็นราคาที่ท่านซื้อติดไว้อีกเลยนะครับ แล้วท่านก็จะต้องถือหุ้นไปเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะไม่ให้ผลตอบแทนอะไรเลยนะครับ อันนี้ นี่มันมีคำถามขึ้นบ่อยครั้งสำหรับหุ้นประเภทนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าจะให้ทำยังไงแต่ว่ารู้แต่ว่าเราจะต้องรอเขาดันอีกรอบหนึ่งซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่นะครับซึ่งอันตรายมากอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นในชุดดีนะครับ นะครับที่ที่บอกว่าไม่อยากให้เล่นก็เพราะเพราะอันนี้นะครับ อีกอันนึงก็คือผมยกตัวอย่างนะครับคือการลงลงแล้วลงเลยนะครับนี่ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับหุ้นประเภทนี้นะครับเขาก็จะขึ้น ไปตามข่าวที่ให้อยู่ในตลาดนะครับแล้วก็พอข่าวไม่ได้เป็นไปตามนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีแรงขายที่เปิดแกลบไว้อย่างนี้ครับนี่เขาเรียกว่าการเปิดแกลบใหญ่ไว้นะครับ หุ้นที่เปิดแกลบใหญ่ไว้ลักษณะนี้นะครับ <coughs> ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะลงไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ไม่ฟื้นอีกเลยนะครับ นะครับ มีอยู่ไม่กี่ตัวเป็นข้อยกเว้นนะครับข้อยกเว้นผมพูดชื่อหุ้นได้ก็คือหุ้น True นะครับก็จะเกิด pattern ลักษณะนี้นะครับ จำไว้นะครับเกิด pattern ลักษณะนี้เมื่อไหร่ขายได้ รู้สึกตัวเมื่อไหร่ขายได้ขายทิ้งไปเลยครับ True เนี่ยก็เกิด pattern ลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิด pattern ลักษณะนี้เมื่อไหร่นะครับอย่างน้อยสามเดือนสองเดือนสามเดือนนะครับราคาหุ้นมันยังไม่ไปไหน นะครับ เราก็ต้องรอจนกว่านักเก็งกำไรจะเข้ามาหรือมีข่าวดีเข้ามาในหุ้นตัวนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่หุ้น True เนี่ย ที่ตอนนี้ยืนอยู่แถวประมาณหกบาทเจ็ดสิบนะครับจะขึ้นไปถึงเจ็ดบาทห้าสิบก็ยังถือว่าน้อยโอกาสยังน้อยนะครับนะครับเพราะฉะนั้นการลงแบบ ที่เรียกว่าลงแบบถาวรเนี่ยเวลาเกิดแกลบอย่างนี้นะครับให้ท่านสังเกตไว้นะครับ หุ้นที่เกิดแกลบแบบนี้เต็มที่ก็จะ ฟื้นตัวได้ในอีกระยะสามเดือนข้างหน้าแต่ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือสองในสิบเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะ ลง ลงแบบนี้ครับ นะครับท่านก็ต้องตัดสินใจเอาว่า จะทำยังไงกับ กับหุ้นลักษณะนี้แล้วก็ <coughs> หลังๆเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์พวกนี้บ่อยๆเพราะว่า ในตลาดนั้นข่าวสารค่อนข้างรวดเร็วนะครับ เวลาข่าวสารค่อนข้างรวดเร็วเนี่ยมันจะมีความหวังเกิดขึ้นในตลาดเยอะ <coughs> โอกาสที่ข่าวจะไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดเนี่ยมีสูงนะครับ หุ้นชุดนี้จะอยู่ในหุ้นชุด C ครับส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นชุด C กับกับ D จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ คือมันยังมีความไม่แน่นอนของข้อมูลข่าวสารอยู่แต่ว่าวันนี้ขอเตือนในในช็อตที่เป็นลักษณะนี้นะครับหุ้นอีกอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งถือเป็นขาลงเหมือนกันนะครับเช่นเช่น ซี พี เอฟ นะครับ ซี พี เอฟ เขาขึ้นมาไกลนะครับเป็นรอบนะครับอันนี้หุ้น ซี พี เอฟ เนี่ยมันอยู่ในหุ้นชุด B ที่เราคุยกันนะครับหุ้นชุดนี้เนี่ย ปัญหาของ ซี พี เอฟ ก็คือว่าสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ คือการจบรอบของ ซี พี เอฟ หรือไม่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามข้อมูลเป็นพิเศษนะครับถ้าจบรอบจริงนะครับ อันที่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับที่เป็นขาลงจะเป็นขาลงแล้วก็จะซึมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับจะจบรอบขึ้นแล้วก็ลงยาวนะครับอันนี้เราเรียกว่าลงถาวรนิดนึงจนจนกว่า ซี พี เอฟ เองเนี่ยจะมีข้อมูลพื้นฐานใหม่ สำหรับไซเคิลใหม่ต่อไปนะครับแต่ถ้าไม่มีข้อมูลใหม่นะครับ ซี พี เอฟ ซึ่งเป็นหุ้นที่มีปันผลมีกำไรอยู่ แล้วก็ก็จะวิ่งอยู่ในกรอบเนี่ยครับในกรอบที่เป็น sideway ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็คนที่ซื้อหุ้น ซี พี เอฟ ก็จะเป็นเรื่องจะเป็นหวังปันผลอะไรไปแบบนี้เราเรียกว่าลงแบบชั่วคราวประเภทหนึ่งนะครับแล้วก็รอจนกว่าพื้นฐานจะเปลี่ยน ตอนนี้เราเรียนเรื่องกราฟขาลงจบแล้วนะครับตอนหน้าจะเป็นเรื่องการเฝ้าหุ้นเดี๋ยวตามตอนต่อไปครับ